สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ตัวตนที่แท้จริงที่ทำให้ศัตรูสับสน ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเหมือนจะได้กี่ตัวเนาะห้าตัวไหมหรือสี่ตัว ได้สี่ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นตัวอะไรบ้างเนาะ ตัวอักษรนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณได้นะคะ ตัว Y ตัว G ตัว E ตัว V นะคะ ตัวตนที่แท้จริงที่ทำให้ศัตรูสับสนว้าว Nine of Cups นะคะ อืม The Chariot Ace of Swords อ๋อ Nine of Cups อีกสักใบหนึ่งเนาะ The Magician ขอจัดไพ่นิดนึงนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะขึ้นมาใบแรก พี่ไพ่ก็บอกเลย บอกแบบตะโกนมาแต่ไกลเลยนะคะ ว่าเป็นคนที่ใจดี ใจดีใจใหญ่ เหมือนเป็นคนที่แบบมีแต่ให้อ่ะ เป็นคนที่ให้โอกาสใครหลายคนเยอะมากๆนะคะ ให้โอกาสทั้งที่บางคนเหมือนจะดูว่าไม่น่าที่จะได้โอกาสก็ได้นะ เป็นการให้ที่ คือที่ให้เมื่อที่พูดเมื่อกี้ว่าแบบเขาไม่ควรจะได้รับเนี่ย คือไม่ได้แปลว่าแบบตาบอดปิดตาหรือว่าแบบไม่เห็นไม่รู้นะ แต่เหมือน คิดว่า คุณน่าจะเป็นคนที่แบบ มีความสุขมากๆนะคะ คือมากกว่าคนอื่นก็แล้วกัน มากชนิดที่ว่า ต่อให้ มีใครเข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจบ้าง ไม่สบายใจบ้าง หัวใจคุณเหมือน เหมือนน้ำพุอะค่ะ เหมือนน้ำพุที่มัน มีน้ำออกมาตลอดเวลา เป็น เป็นสิ่งที่แบบตักออกไปเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีอะ เหมือน สร้างได้ด้วยตัวเอง มีได้ด้วยตัวเอง เป็นความสุขที่แบ่งปันให้กับ ใครต่อใครได้ นับไม่ถ้วน นับครั้งไม่ถ้วนนะคะ ไม่ ไม่ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นใครเลยค่ะ ไม่จำกัดด้วยว่าคนคนนั้นต้องแบบ เป็นคนนามสกุลเดียวกัน เป็นสายเลือดเดียวกัน คือจะเป็นใครคุณก็ให้อะ ให้ได้ในหลายๆเรื่องด้วยนะคะ ให้ได้แทบทุกอย่างเลยด้วยซ้ำอะ บางคนอาจจะให้ในลักษณะที่เป็นสายบุญก็ได้นะคะ จะเป็นปัจจัย จะเป็นธรรมทาน จะเป็นการให้ในรูปแบบไหนก็ได้อะ ให้กำลังใจ ให้ความรู้สึกที่ดี อืม คุณน่ะมักทำให้คนอื่นรู้สึกดี มีกำลังใจ แล้วก็มีความสุข อารมณ์เหมือนกับอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้เนาะว่า เป็นคนที่มีความสุขมากๆ ในตัวคุณน่ะ มี มีพลังงานแห่งความสุขที่มันแบบล้นทะลักอยู่ตลอดเวลาค่ะ เหมือนแบบ มาจากไหนไม่รู้อะ หลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยอะ ไม่ว่าชีวิตคุณจะไปยืนจุดไหนก็ตามนะ คุณก็จะค้นพบ ความสุขอยู่ดี พลังงานความสุขของตัวคุณนะไม่เคยลดลง ไม่ว่าชีวิตคุณจะเจอกับสิ่งใดก็ตาม แต่คงจะมีแผ่วบ้าง มีช่วงพัก มีอะไรบ้าง มีอยู่นะคะ คือ รักไปแล้วก็ดูแลตัวเองไปด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าให้ ให้เสียจนตัวเองหมดสิ้นอะ หรือว่าสิ้นเนื้อประดาตัว มันเป็นการให้ที่ผ่านกระบวนการคิดมาแล้ว ว่าแต่ละคนควรที่จะได้รับมากน้อยแค่ไหน แม้กระทั่งคนที่หลายคนมองว่าคุณไม่น่าทำดีด้วยเลยกับคนประเภทนั้นประเภทนี้ค่ะ ถ้าคุณให้ใน ในลักษณะของคนที่แบบดูเหมือนจะไม่ค่อยดีกับคุณอะ เรารู้สึกเหมือนคุณ เอ่อ เหมือนทำสิ่งนั้นเหมือนชดใช้อะ เหมือนอารมณ์ประมาณว่า ถ้าฉันเจอคนไม่ดีอะ ก็ขอชดใช้กันในชาตินี้ก็แล้วกัน มันจะได้หายติดค้างกันสักที แล้วก็นับแต่นี้ต่อไปอะ ขอให้เลิกแล้วต่อกัน อารมณ์ประมาณนี้ อารมณ์ประมาณว่า ยอมรับทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีอะค่ะ ไม่ว่าสิ่งที่เข้ามาจะเป็นลักษณะไหนก็ตาม จะเป็นผู้คน จะเป็นสถานการณ์อย่างไรก็ตาม มันจะมีคนที่ทั้งเข้ามาเอาเปรียบ แล้วก็มีผู้คนจำนวนมากที่ เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ดีของคุณนะคะ แล้วคุณก็จะแบบแบ่งกันให้แบ่งกันรับอะ เป็นทั้งผู้ให้ผู้รับเนี่ย มันก็จะหมุนเวียนพลังงานที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ เรารู้สึกเหมือนคุณมีหัวใจของผู้ชนะที่แท้จริงนะ คือบางทีบางครั้งเหมือน เหมือนโดนคนทำร้ายอะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ การเข้ามาพูดจาว่าร้ายอะค่ะ ถามว่าเจ็บช้ำน้ำใจไหมก็เจ็บเนาะ เสียใจเป็นนะคะ เป็นคนดี เป็นคนใจดี ไม่ได้แปลว่าเสียใจไม่เป็น เสียใจเป็น เพียงแต่เหมือนกับเดี๋ยวก็จะตั้งสติได้ วางใจได้ว่า เออ มันก็เป็นคำพูดคนเนาะ ยิ่งถ้าเขาพูดไม่จริงอะ ก็ วางไว้ตรงนั้นก็แล้วกัน หรือว่าไม่ต้องเก็บมาคิด ให้นานนะคะ อาจจะแบบเสียใจอยู่แป๊บนึงแล้วค่อยนึก นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ มันก็ไม่ใช่เรานี่นา ส่วนเขาจะพูดอย่างไรเราห้ามปากใครไม่ได้อยู่แล้วนะ คือ แม้ว่าจะโดนทำร้ายแต่บางทีก็ยังแบบ ยัง ยังไปเมตตาคนนั้นได้อะค่ะ แต่มันก็เป็นเหมือนเป็น วิธีที่ดีเนาะ เหมือนคุณมีวิธีที่ดีในการแบบ หากระบวนการคิดวิธีการคิดอะ ให้ตัวเองสบายใจ ให้ตัวเองยังได้ทำบุญกุศลต่อไปได้อะ แม้ว่าจะเจอภาวะที่มันแบบกดดันมากๆ หรือว่าแบบบีบคั้นหัวใจคุณมากๆอะค่ะ หรือโดนคนกลั่นแกล้งอะค่ะ เอ่อ คนกลั่นแกล้งเข้ามาหาคุณเนี่ย จะทำอะไรคุณได้ยากนิดนึง เพราะดูเหมือนว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนที่แบบ ยึดติดกับชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศ ฉะนั้น เขาอยากได้อะไรอ่ะ เหมือนแบบ อยู่เอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้สำคัญอะไรเงี้ยค่ะ คือยิ่งถ้าเป็นของนอกกายอ่ะ เหมือนฟีลลิ่งประมาณว่า ไม่ตายก็หาใหม่ได้เนาะ ของประมาณนี้ ถ้าใครมาปล้นมาขโมย มาขัดแข้งขัดขา มา ทุจริตอะไรจากคุณไป โกงไป อย่างไรก็ตามอะค่ะ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณเลย แล้วก็ เอ่อ ถ้าตรงไหนมันจำเป็นที่จะแบบต้องสู้ต้องขึ้นศาลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ทำมันไปตามนั้นเนาะ ไม่ได้แบบว่ามองอยู่เฉยๆแล้วให้เขามาหยิบของไปโดยที่ไม่ได้สู้อะไรนะคะ เพียงแต่ว่า เหมือนคำนวณเหมือนกันว่าถ้าจะสู้อ่ะ มันจะ มันเจ็บมากกว่าไหม มันเปลืองตัวไหม คือถ้าไม่เปลืองตัว ถ้าไม่เสียเวลา ถ้าไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องทำอ่ะ ก็จะไม่ทำ แต่ถ้ากับคนบางคน กับเรื่องบางเรื่องอ่ะ ถ้าจำเป็นที่ต้องไฟกันหรือสู้กันนะคะ ทางด้านกฎหมายก็ดี หรือว่าทางใดๆก็ดีค่ะ คุณก็จะลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองได้อย่างไม่น่าเชื่อนะ เหมือนแบบ เอ่อ คนก็จะ นึกว่าแบบเห็นยอมอะเนาะ ยอมก็คิดว่า เอ้า ทำไมอยู่ๆไม่ยอมขึ้นมา แต่เขาก็ เหมือนแบบ เคยชินอะ เคยชินกับสิ่งที่ตัวเองทำมากไป บางทีเหมือน เหมือนกับคนบางคนกับเรื่องบางเรื่อง คุณก็ลุกขึ้นมาเป็นครูให้พวกเขาเหมือนกันนะ ว่าแบบเฮ้ย ฉันก็ยอมได้ประมาณนึงนะ แต่ฉันก็มีเหมือนแบบ มีเส้น มีข้อจำกัด มีขีดอะไรบางอย่างที่ จะต้องทำให้อีกคนรู้หรือว่าแสดงให้เห็นเหมือนกันว่าแบบ ยอมได้แค่นี้ ให้ได้แค่นี้ มากกว่านี้ไม่ได้นะคะ แต่จะทำด้วยวิธีการใดก็ เราคิดว่าถ้าคนอย่างคุณลุกขึ้นมาจัดการอะไรกับใครสักคนนะ เรารู้สึกว่าอ่อนโยนสุดแล้วนะ ละมุนสุดแล้วอะ มันต้องออกมาจากแบบ คือ หืม ยังนึกไม่ออกว่าจะต้องทำให้คุณโกรธขนาดไหนถึงแบบ อืม เราคิดว่าคือถ้าโกรธแวบๆอะ เขาเรียกอะไรโกรธกับอาฆาตเนาะ มันไม่เหมือนกัน คือโกรธมันก็คงจะมีบ้างอะ สำหรับบางคนก็มันก็กวนจริงๆอะเนาะ หรือว่ามันก็ เอ่อ เหมือน มาจี้จุดหรือว่ามา มาทำให้คุณไม่สบายจริงๆ หรือจะทำวิธีไหนก็ตามแต่มัน มันก็ต้องมีสักครั้งอะที่มันแบบ เฮ้ย โหย ดอกนี้เจ็บ จึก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  ลงกลางใจเลยอะไรเงี้ย ตั้งรับไม่ทันนะคะ แต่เรารู้สึกว่าคุณไม่มีแววตาในการอาฆาตคนอะ คือเจ็บก็ใช่ ไม่ชอบก็ใช่ แต่ ไม่ว่าจะด้วย เอ่อ วิธีการใดก็ตามอะค่ะ ที่คุณจะตอบโต้แสดงกลับไปอะ จะให้คุณลุกขึ้นมาเกลี้ยวกล่อมหรือว่า ก้าวร้าวหรือทำอะไรที่ไม่ดีอะ มันเหมือนแบบ จะบอกใช่ๆไม่ใช่ว่าอายตัวเองนะ แต่มันเหมือนแบบ คือถ้ามันถึงจุดที่คุณพีคขนาดนั้นน่ะ คุณจะต้องแบบคุยกับตัวเองเลยว่า เฮ้ย มัน คนคนนี้สถานการณ์เนี้ยทำให้คุณเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือน เขาเรียกอะไร คุณ คุณจะไม่ไปเป็นคนที่ตัวเองไม่ชอบอะ แล้วก็จะแบบ เหมือนถ้าใครบางคนไปจี้ใจดำคุณสุดๆเลย หรือว่าแบบไปแหย่ในจุด หรือไปทริกเกอร์คุณมากๆอะ มันจะไม่มีทางที่จะสะท้อนกลับไปในแบบเดียวกัน กับการที่คุณถูกกระทำอะ คืออารมณ์ว่า เอ่อ จะไม่ไปเป็นตัวคุณเองในเวอร์ชั่นที่แบบเร็วมาเร็วกลับไม่โกง หรือว่า คือเขาเรียกอะไร จะไม่ทำให้ตัวเองเสียใจภายหลังอะ เออ อันนี้ชัดสุดแล้วเนาะ ให้เจ็บแค่ไหนก็ตามในขั้นสุดๆนะเนาะ คือแบบ ฉันต้องแบบกำสติให้มั่นนะคะ รักษาใจให้มั่นคง จะต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ จะต้อง จะต้องไม่แบบ หันไปแล้วแบบไม่น่าทำ หรือว่ามันจะ มันจะมีอะไรบางอย่างอะปกป้องคุณให้คุณไม่มีแบบ ชั่ววินาทีที่ทำอะไรบางอย่างแล้วคุณจะเสียใจไปทั้งชีวิตอะ อันเนี้ยเรารู้สึกว่า เราอยากจะใช้คำว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แหละ เหมือนคุณบอกกับตัวเองแล้วว่าจะไม่มีวันทำเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเคยมีใครทำให้คุณเสียใจมาก่อนก็ตาม หรือจะมีบทเรียน หรือจะเคยเห็น หรืออะไรก็ตามแต่ หรือจะเป็นแรงอธิษฐานอะไรใดๆไม่รู้แหละ อย่างน้อยที่สุดอะ วันที่มันเจ็บที่สุดที่สุดเลยอะ คุณจะแบบ ต้องขุดอะไรมาสักอย่างให้แบบ เอาความรักถมให้ให้มันเยอะอะ ก่อนที่ตัวคุณจะกลายเป็น monster อะ ก่อนที่ตัวคุณจะกลายเป็นแบบ เวอร์ชั่นที่มันน่าเกลียด น่าขยะแขยงที่สุดอะ ไม่ ไม่อยากเป็นคนที่เกลียดตัวเองอะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ มันจะต้องมีวิธีการที่จะต้อง จัดการ จะต้องข่มใจ จะต้องฝึกจิตใจอะไรขนาดไหนไม่รู้แหละ เดี๋ยวไปหาวิธีการอีกทีหนึ่งนะคะ แต่มันมีคำตอบ มันมีหนทาง มันมีวิธีการอย่างแน่นอน ด้วยหัวใจดวงดีของคุณอันนี้นะ คนก็จะ นึกว่าคุณอ่อนแอบ้างล่ะ นึกว่าคุณง่ายบ้างล่ะ หลอกง่ายเนาะ ทั้งๆที่บางทีอะ รู้ไหมว่าเขาหลอกรู้ แต่ทำไมถึงยอม คุณอาจจะพยายามให้บทเรียนกับใครสักคนอยู่ก็ได้ คือมันมีที่มาที่ไป มันมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังนะคะ แล้วก็หรือบางทีบางครั้งอะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณรักมากๆ แคร์มากๆ อยู่ใกล้ชิดกับใจมากๆค่ะ คือถ้าเขาเดี๋ยวดี เดี๋ยว เดี๋ยวรักเนี่ย มันจะตัดใจยาก แต่ถ้าปล่อยให้เขาพีคไประดับหนึ่งอะค่ะ มันจะช่วยให้คุณรักษาระยะห่างได้มากขึ้น หรือตาสว่างมากขึ้น ฉะนั้นอาจจะต้องเปิดช่องให้แบบ <laughs> คือเรียกอะไร เหมือนเปิดบ้านให้โจรเข้าเนาะ แต่เราก็ แต่เราเก็บของมีค่าของเราไว้เรียบร้อยดีแล้วอะค่ะ แล้วก็ป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่แล้วเนาะ มีตำรวจตำรวจอะไร set up เตรียมพร้อมไว้แล้วแหละ แต่อาจจะอยากได้หลักฐานอะไรบางอย่าง หรืออาจจะต้องการบทเรียน มัน มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันมีค่าหรือมันควรค่ากับการเรียนรู้ครั้งนั้นนะ คุณถึงเปิดช่องให้ใครบางคนทำนะ หรือว่าถ้าจะแบบ ออกแนวซาดิสนิดนึง คือแบบถ้าจะฝึกใจตัวเองขั้นสุดเนาะ ก็อาจจะต้องดูว่า ใครอีกคนนึงเลวขั้นสุดได้แค่ไหน แล้วดูว่าสภาวะจิตใจของคุณในตอนนั้นน่ะ รับมือกับมันได้เท่าไหร่ รับได้ดีไหม เริ่มกลายเป็นแบบยักษ์ขโมคีหรือยัง หรือว่าเออขออภัยค่ะ หรือว่าเริ่มอาละวาด เริ่ม เริ่มถูกความชั่วร้ายเข้าครอบงำหรือยัง อารมณ์ก็ฝึกตัวเองไปด้วยนะคะ เราก็ดูเรื่องราวดูสถานการณ์ไปด้วย แต่ในการดูอ่ะมันก็มีการเตรียมพร้อมอยู่นะ มันมีการระมัดระวังอยู่ เพราะมันมันเล่นกับไฟมันอันตรายนะ อันตรายมากๆนะคะ เพราะว่าใจมันใจกิเลสมันไหลลงที่ต่ำเสมอใช่ไหม แล้วก็บางทีบางครั้งกว่าจะรู้ตัวว่าอ้าวหลุดลงมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ ก็จะต้องหาหนทางในการปีนกลับขึ้นไป <laughs> อยู่ในที่ที่เราแฮปปี้มีความสุขที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็นี่แหละ มันเหมือนแบบมีทั้งความดีแล้วก็ความเด็ดขาดอยู่ในตัวผสมผสมกัน แต่ความใจดี ความรักดี ความเมตตา มัน มันมีเยอะ มันมีมากเนาะ มันมีมากจน อืม คนบางคนสำหรับคนไม่น่ารักละกัน เราคิดว่าคนดีอ่ะเขาก็จะเห็นคุณค่า แต่สำหรับคนที่ไม่น่ารักอะค่ะ บางคนเขาก็จะเหยียบย่ำ แต่การที่เขาเหยียบย่ำอะค่ะ มันก็จะทำให้คุณตาสว่าง ได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคน ได้รู้จักอะไรบางอย่างที่แบบ คือ คือถ้าสถานการณ์ปกติอะ บางทีเราจะรู้จักตัวตนใครสักคนน้อยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นวิกฤต มันมีบางสิ่งบางอย่างอะ เราจะได้เห็นแง่มุมด้านมืดด้านดาร์กของใครบางคนที่เราก็ไม่คิดว่า เฮ้ย มีมุมนี้ด้วยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งที่เขาเป็นไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่คุณเป็น เราคิดว่าคุณก็ยังโฟกัสใน ในตัวคุณอยู่ดี แต่ในขณะที่คนอื่นสับสนไปแล้ว มันจะเอายังไงกับคุณวะเนี่ย คือเดี๋ยวดี เดี๋ยวยังไงเนี่ย เขา เขาไม่รู้หรอก เขาก็คง เอ่อ อยู่ในโลกของเขาต่อไป โดยที่มีคุณมอนิเตอร์ตัวคุณเองไปเรื่อยๆ ทดสอบ test ระบบของตัวเองไปเป็นระยะระยะ ในท้ายที่สุดอะค่ะ เอ่อ พี่ไพ่ก็ยังเชื่อว่า ไม่ว่าตอนจบมันจะเป็นยังไงนะ ระหว่างคุณกับศัตรูอะค่ะ เอ่อ หัวใจของผู้ชนะของคุณอะ มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อมันเริ่มต้นอย่างตั้งใจเจตนาดี มีความรักดีอะค่ะ มันย่อม มันย่อมเป็นต้นไม้แห่งความดีที่คุณปลูกไว้อะ แต่จะได้กินผลเมื่อไหร่ผลออกมาจะหวานไหมจะเปรี้ยวไหม ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อืม จะทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงเนาะว่าเรารู้สึกว่าในท้ายที่สุดอะคุณจะภูมิใจในตัวเองเสมอ ว่าแบบ เออ เหมือนแบบเจอใครสักคนอะไรประมาณนี้เนาะว่ากับคนเนี้ยให้โอกาสอย่างถึงที่สุดแล้ว ฉันดีกับคนคนนี้อย่างถึงที่สุดแล้ว คือมันจะ มันเหมือน มันเหมือนคุณได้ตอบทุกคำถามในตัวเองแล้วอะว่าฉันดีกับคนนี้ที่สุดหรือยัง แล้วก็มันจะทำให้ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วจำเป็นที่จะต้องเดินออกอะค่ะ คุณจะไม่สงสัยตัวเอง คุณจะไม่ไม่มานั่งแบบ เออ ถ้าทำอย่างนั้นเนาะเขาคงเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่มีท่านั้นอะเพราะมันแบบทุกกระบวนท่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้ที่คิดออกอะทำให้หมดแล้ว แล้วทำด้วยความตั้งใจดี แล้วทำด้วยความอดทน แล้วทำด้วยความปรารถนาดี อะไรจะเกิดขึ้นก็ช่าง คือทำดีที่สุดแล้วอะค่ะ แค่ไหนแค่นั้น ประมาณวันนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะ อืม <laughs> มีคนมาทักอีกรอบนึงนะคะ เอาใหม่ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย